สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมายจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะ เราจะมาเจาะเฉพาะเรื่องของความรักล้วนๆเลยนะ และคิวนี้ก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้นะคะ ผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนโดยประมาณค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันนะคะ ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าการดูดวงในเรื่องของความรักนั้นนะคะ สมัยจะแบ่งกลุ่มออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันค่ะ นั่นก็คือกลุ่มคนโสดและกลุ่มคนมีคู่ กลุ่มคนโสดนั่นก็หมายถึงคนที่โสดสนิท คนที่กำลังจะไปจีบใครสักคนหนึ่ง หรือว่ากำลังมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาจีบรวมถึงคนที่มีคนคุยอยู่แล้ว กำลังศึกษาดูใจกับใครสักคนหนึ่งอยู่แล้ว อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มคนโสดนะคะ เพราะว่าคุณยังไม่ได้ตกลงปลงใจเป็นแฟนกันนะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือกลุ่มคนมีคู่ค่ะ อันนี้ไม่ยากนั่นก็หมายถึงคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้ว คบหาดูใจกันมาอยู่แล้ว รวมถึงคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนั่นเองค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกนะคะ นั่นก็คือกลุ่มของคนโสดค่ะ คนโสดชาวลัคนาราศีมีนคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ย คุณจะต้องรักตัวเองให้มากเลยนะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้ ที่คนโสดชาวลัคนาราศีมีนจะมีโอกาสเจ็บแล้วเจ็บอีก เกิดเรื่องแล้วเกิดเรื่องอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีกประมาณนี้นะคะต้องตั้งสติให้ดี ต้องรักตัวเองให้มากค่ะ อาจจะมีเหตุการณ์นะคะ ในเรื่องของความเจ็บช้ำน้ำใจเกิดขึ้น คนที่คุณคุยอยู่ หรือว่ากำลังจะไปจีบใคร หรืออาจจะมีคนเข้ามาจีบคุณ คุณก็ดีใจแล้วว่าอ่ะคนนี้สนใจในตัวคุณ แต่ปรากฏว่ามารู้ตัวอีกทีคือ เขาเองก็ไปคุยลักษณะนี้กับคนอื่นเหมือนกัน ประมาณนี้ค่ะ แต่คนโสดชาวลัคนาราศีมีนคะ คุณค่อนข้างมีเสน่ห์เลยนะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาค่ะอย่างไรก็ตามเรื่องของเสน่ห์ดึงดูดนั้นค่อนข้างที่จะมีมากเลยนะ และอยากจะบอกว่าการที่ชาวลัคนาราศีมีนจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใคร อยากจะให้เริ่มแบบค่อยเป็นค่อยไปแบบพี่น้องหรือแบบเป็นเพื่อนกันไปก่อนจะดีที่สุดนะคะ ไม่ควรที่จะเร่งรีบหรือจู่โจมมากเกินไปนั่นเองค่ะในเดือนนี้นะคะเหมือนกับว่าคนโสดชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยสำหรับบางคนนะคะยังไม่พร้อมที่จะคุยกับใครสักเท่าไหร่หลายๆคนที่เป็นคนโสดเนี่ยก็อาจจะได้เริ่มต้นคุยไปแล้วแต่หลายๆคนที่โสดสนิทยังไม่มีใครเข้ามาเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณแฮปปี้กับชีวิตโสดแล้วคุณอยากจะโฟกัสในเรื่องของตัวเองอยากจะโฟกัสในเรื่องของการงานและการหาเงินยังไม่อยากจะเอาปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักเข้ามานะคะแต่ถ้าคุณมองว่าถ้าเกิดว่ามีใครสักคนหนึ่งแล้วมันทำให้ชีวิตคุณได้มีการพัฒนาไปสู่จุดที่ดีมากยิ่งขึ้นคุณก็พร้อมที่จะให้โอกาสกับคนคนนั้นนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าชาวลัคนาราศีมีนที่เป็นคนโสดในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมองถึงอนาคตแล้วก็มองการไกลมากขึ้นนั่นเองค่ะต่อมานะคะเรามาดูที่สำหรับใครที่มีคนคุยอยู่แล้วนะคะลักษณะของคนที่มีคนคุยอยู่แล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างคลุมเครือค่ะเอ๊ะบางคนเนี่ยเขาก็จะมองว่าคุณเนี่ยเหมือนแฟนกันเลยแต่คุณและคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยต่างคนต่างรู้ดีว่ายังไม่มีใครพูดออกมาสักทีว่าเราเป็นแฟนกันว่าเราเป็นอะไรกันบางทีก็ดูเฉยชาบางทีก็รู้สึกว่าเป็นเหมือนคนพิเศษเพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะคลุมเครือมากๆเลยค่ะซึ่งคนภายนอกไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงคนรู้จักของคุณหรือครอบครัวของคุณมองเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะคู่นี้เนี่ยเหมือนกับมีการพัฒนาได้มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆแต่ตัวชาวลัคนาราศีมีนเองนั้นจะรู้ดีที่สุดค่ะ ว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยคุณเป็นฝ่ายที่พยายามค่อนข้างมากเลยนะคะโดยมากแล้วสมัยจะมองว่าชาวลัคนาราศีมีนที่พยายามพยายามชวนคุยพยายามชวนออกไปข้างนอกพยายามชวนไปกินข้าวไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าโทรหากันเป็นคนเริ่มต้นส่งข้อความไปหาก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นฝ่ายที่พยายามและทำงานหนักมากในความสัมพันธ์นี้นะคะจะต้องบอกเลยว่าความพยายามของคุณบางครั้งก็ท้อถอยเหมือนกันบางครั้งก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะจนบางครั้งหงุดหงิดถึงขั้นที่แบบทะเลาะกันไปเลยก็ได้คุยกันไม่เข้าใจคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะคุณเองก็เหนื่อยเหมือนกันที่จะต้องเป็นฝ่ายพยายามอยู่ฝ่ายเดียวจะเอายังไงก็ควรที่จะเคลียร์ให้ชัดเจนในประเด็นนี้นั่นเองนะคะต่อมาเรามาดูเรื่องของคนมีคู่กันบ้างค่ะสำหรับคนมีคู่ชาวลัคนาราศีมีนนะคะต้องบอกเลยนะในช่วงเดือนพฤษภาคมใครที่คบกันมานานแล้วนะคะใครที่คบหาดูใจกันมาสักระยะหนึ่งแล้วมันก็มีเกณฑ์คบกันไปเรื่อยๆค่ะบางคนนะต้องพยายามปรับเปลี่ยนต้องพยายามคิดถึงอนาคตต้องพยายามพูดคุยในเรื่องของการวางแผนอนาคตต่างๆนานามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นฝ่ายพยายามมองการไกลส่วนอีกฝ่ายหนึ่งนั้นเขารู้สึกเฉยๆยังไงก็ได้ เรื่อยๆ สบายๆ ใจเย็นๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนอีกฝ่ายนึงรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องมองอนาคตสิ เราต้องวางแผนสิ ถ้าเกิดคู่ไหนยังไม่แต่งงานก็วางแผนในเรื่องของการแต่งงานไปหาฤกษ์หายาม เก็บเงินหรือยัง คุณพ่อคุณแม่ไปคุยหรือยัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีฝ่ายหนึ่งที่กังวล อันนี้สมัยเพียงยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ จะได้เห็นภาพชัดมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน เรื่องของการเก็บเงิน เรื่องของการแต่งงาน หรือว่าเรื่องของการซื้อทรัพย์สินอะไรก็ตามแต่จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นฝ่ายค่อนข้างที่จะซีเรียส ค่อนข้างที่จะต้องความต้องการความชัดเจน ต้องการวางแผน แต่อีกฝ่ายหนึ่งกลับชิลๆ สบายๆ ปล่อยไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าความรู้สึกมันไม่เท่ากันแน่นอน ทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้นะคะ ก็ต้องพยายามระมัดระวังรอบคอบดูแลเรื่องความสัมพันธ์ให้ดีนะ สำหรับคนมีคู่ชาวลัคนาราศีมีนค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมีน สมัยก็ต้องขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอความรักดีๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ